ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูตลาดปลาโซนด้านในกันต่อครับว่าเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวไปชมกันครับนี่ก็เข้าตรงเลนซีเลย มาตรงร้านรัตนฟาร์มจากด้านหน้าวันนี้ ปลาถุง ข้างๆก็ขายอุปกรณ์ ตู้ปลาครับมีปั๊ม เนี่ยมีอะไรเนี่ย ครบหมดเลย ดูกันช้าๆครับตัวละ150ตัวละ50ครับ5ตัว200ตัวละ304ตัว1,000ครับตัวละ200นี่ก็ตรงนี้ลานเล่เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาครับลานเล่ พรุ่งนี้พามา ต้นละยี่ ไม้น้ำ ปลาตามนี้เลย ร้านด้านตรงข้ามก็มีนะครับขายปลาเหมือนกัน ฮอลันดายักษ์ แบบตักก็มี ร้านอยู่ตรงล็อก32ต้นไม้น้ำ ปลาตักก็มีครับปลาตัก เดี๋ยวดูซอย3ก่อนเลย เซอร์ชิลเครซี่ ลืมตรงข้ามเซอร์ชิลก็ จัดตู้ปลาสวยเหมือนกันครับ Green Space Green Space นี่ก็อีกร้านหนึ่งอันนี้ร้าน The Nature เจเจอ SJ Aquarium เจเจอ อันนี้เจเจอ ฝั่งนี้ก็เจเจอเหมือนกัน เจเจอสองฝั่ง ถ้าร้านสองฝั่งตรงนี้ก็ขายพวก อุปกรณ์ตัดตู้ครับ
คันย้อนมันมีแล้วก็วาล์วปรับ
พวกวงพวกวาล์ว ลุงจวนขายตู้ปลา แอคพันไม้น้ำครับอันนี้ ตอนนี้ไปทางปลาทองแล้วตรงนี้ ลุงจวน ตู้ปลา เนี่ย2,200จบเลย ไม้น้ำครับไม้น้ำนี่ร้านแอคไม้น้ำเลยไม้น้ำ ไม้น้ำ ปลาก็มี ไม้น้ำอยู่ข้างล่าง ปลา คิงฟ้าเหมือนเดิมครับอุปกรณ์ จัดตู้ อุปกรณ์จัดตู้ สตรองฟิต สตรองฟิตครับมีปลาหลากหลายแบบเลย เบต้าฟอร์ยูปลากัด150อันนี้พิเศษ100เดียว ต้นไม้น้ำก็มีหมดครับ80กล่องโฟมถ้าอันนี้ก็ถางละ10ไปเลยแต่2ต้นขึ้นไป มอดน้ำ100มีลาอโลฮา อโลฮา ในร้านก็มีนะ ในร้านกำลังเปลี่ยนน้ำตู้ปลาเลย ปลาเยอะมาก กุ้งอันนี้เป็นพวกกุ้ง อันนี้ก็จัดตู้ครับ จัดตู้ปลา ฝั่งนี้สยามอเมซอน ขายตู้ปลา แล้วก็ กีนอนจัดตู้ครับจัดได้สวยมากเลย เนี่ยคลีนสุดๆ วันนี้ไม่ค่อยคึกคักครับน่าจะคึกคักพรุ่งนี้วันพุธ เพราะมีลานเล่ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อย เดี๋ยวพาดูซอย3มั่งเมื่อกี้ไม่ได้ดู ซอย3 88อควาเรียม88มีคนอยู่เยอะนะ เราดูกุ้งไปก่อน มีกุ้ง โชโกฟิต เคยดูแล้วนะครับโชโกฟิต ปลาโลน่าด้วย โชโกฟิต JJ ดิสคัมฟาร์ม เหมือนปลาทะเลเลยนะเนี่ย สวยมาก เดินดูกันไม่หวาดไม่ไหวอะครับเยอะมาก เมื่อกี้เรายังไม่ดูตรงนี้นี่เหมือนมีร้านจะมาเปิดใหม่เลยเห็นไหม โหอลังการมาก เหมือนเขาปิดไปนานแล้วเขาคงเรโนเวท อันนี้ของแอคพันไม้นะครับอยู่ด้านหลังขายปลาเหมือนกัน ปลาก็เยอะพอสมควรเลย อาหารก็มี นี่จะเป็นลุงจวน สาขา2ก็ขายพวกอุปกรณ์ ตู้ปลาครับลุงจวน สาขา2สาขา1ก็มีปลาตักเหมือนกันครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้เงียบๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ครับ ก็ขอจบการสำรวจตลาดปลาโซนด้านในวันแค่นี้นะครับวันนี้เงียบๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้พร้อมตลาดลานเล่เลยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม